เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Subnautica กันอีกเช่นเคยนะครับผมต้องขออภัยนะฮะที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานกันพอสมควรนะครับผมทุกคนอาจจะรู้นะฮะเพราะว่าคอมผมมันพังนะฮะผมเราก็เลยต้องไฟล์เกมมันลบด้วยนะฮะไฟล์เกมเก่ามันหายไปด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตีไอ้ตัวนี้กันมันบังอาจมาเกะกะนี่เรากำลังพูดอยู่นะฮะเสียมารยาทนะครับเออไฟล์เกมมันลบไปนะฮะผมเราเลยทำการเล่นใหม่นะครับกว่าจะได้ไอ้เจ้านี่มานะครับผมผมเพิ่งได้มันหมาดๆเลยนะฮะน้ำหูน้ำตาแทบกระเด็นนะฮะกว่าจะได้มานะครับผม เอาละนะครับผมผมว่าผมจะพาทุกคนมาสำรวจอ้าวนี่นี่นี่นะครับผมผมขี่เรือมาเล่นๆนะครับผมผมเลยก็อ่ะอัดกันดีกว่านะครับประมาณนั้นนะครับเอาละผมว่าผมต้องขับซีมอนลงไปนะครับผมเพราะว่าตัวใหญ่นี่มันลงไปไม่ได้นะฮะรู้สึกว่ามันจะมีทางลงไหมเอ่ยน่าจะมีนะครับผมมันอยู่ด้านล่างนะครับผมน่าจะเป็นป่าเห็ดนะฮะป่านี้ทุกคนเคยลงไปหรือยังน่าจะยังนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องหาทางลงกันก่อนเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> ทางลงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะอ่านี่ไงนี่ไงนี่น่าจะตรงนี้นะทางลงเออน่าจะตรงนี้แหละเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับไปเราลงไปกันดีกว่านะฮะว้าวนี่มันถือที่ไหนกันแน่ผมก็เคยมาแล้วแหละเออบริเวณป่าเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรแร่อ่าไอ้เจ้าเป็นเจ้าเหล็กอะนะครับผมแม่เหล็กเออแม่เหล็กแม่เหล็กนะฮะเยอะมากนะครับผมเราหาได้นี่ไงนี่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 อ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันหินธรรมดาไม่ใช่แม่เหล็กโอ้โหแถวนี้จะมีแม่เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับผมเราก็มาหาที่ดินแดนนี้ได้นะฮะผมก็มาหาจากที่นี่แหละ
Calorie intake recommended.
อ๋อที่นี่ก็มีไอ้นี่ด้วยเหรออ๋อโดมสามารถหาจากทะเลหรือหาจากเกาะได้นะครับผมโอเคเราเราไปสำรวจกันดีกว่า เพราะว่ามันมีอะไรนี่ครับมีอะไรให้เราสแกนไหมเอ่ยอาจจะมีของบางอย่างนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ของมาเยอะนะครับผมผมกลับไปยานนะฮะผมก็ได้แขนหุ่นยนต์อะไรมาหลายๆอย่างนะครับผมพวกอ่ามีแปลนอันนั้นด้วยมีแปลนจรวดด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะพากลับบ้านแล้วไปดูกันนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอสำรวจที่นี่ก่อนนะฮะ มีไอ้นี่นะครับผมเราอย่าโดนต้นไม้นี่นะครับผมเดี๋ยวขอสแกนก่อนว่างั้นเราจะตาย นั่นเองนะฮะ
Integrating new P D A data.
โอ้โหอาหารจะหมดผมว่าผมเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่คือเครื่องอะไรนี่ เครื่องอย่างนี้ Water Filtration Machine เครื่องน่าจะเป็นเครื่องผลิตน้ำนะฮะประมาณนั้นนะครับผมน่าจะใช่นี่ครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะฮะ
New blueprint acquired.
อ่าแยกซ้ายแยกซ้ายไม่มีนะครับผมเพราะว่าไปแยกขวาอ่าแยกขวาก็ไม่มีนะครับถ้างั้นต้องตรงไปแล้วกันนะครับผมเราต้องลอยต่ำๆไว้นี่ฮะไม่งั้นเราจะโดนสลายตายนะผมสลายพิษนั่นเองเฮ้ยนี่ไงนี่ไง มีไอ้นี่เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อน fragment ไม่ใช่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผม data นะฮะแล้วก็เก็บมาครับ นี่คือสูตร
Integrating new P D A data.
นะฮะ เรียบร้อยสูตรซ้ำนะฮะน่าจะเป็นสูตรซ้ำอะไรสักอย่างนะครับไปดีกว่าน่าจะ หมดแล้วนะหมดยังน่าจะหมดแล้วนะครับไป ไปกันดีกว่าเราต้องระวังระวังนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอลอยดูด้านนอกด้วยนะครับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แน่มันหลบอยู่ตรงนี้นั่นเองเกือบหาไม่เจอแล้วเฮ้ยนี่ คือเอียงเนาะ
Integrating new P D A data.
นี่คือเอียงเนาะนี่ อ้าวเราได้แล้วนี่หว่านะฮะ เอาละเอ้ย นี่อะไรวะ นี่อะไรน่ะ นู นูนูนูอะไรไม่รู้ว่ะท่านผู้ชมว่าอ่านไม่ออกนะฮะก็ขอเอ๊ะอย่างอย่างนี้อย่างอีกนี่เนี่ย <laughs> อันนี้อะไรอ๋อ power cell คือเครื่องชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จเขาเรียกว่าอะไรเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ใหญ่นะฮะประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้อาหารเราก็จะหมดแล้วเราต้องรีบเอ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อต้นไม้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  <laughs> ต้นไม้ต้นไม้มันเป็นต้นไม้เราสแกนต้นไม้ครับเฮ้ยเราลืมขึ้นมาดูข้างบนนี่ไง fragment อีกอันนึงอยู่ข้างบนเราต้องเข้าไปใหม่โอ้โหเอ้ย อากาศจะหมดแล้วขึ้นซีหมดก่อนไม่งั้นอากาศเราจะหมดตายนั่นเอง เอ้ยขึ้นดิฮัลโหลติดอะไรนี่โอเคได้ละ fragment ไม่รู้ว่าเขียนว่า fragment หรือเปล่ามันคือ Data นะครับ
Integrating new P D A data.
ลงไปตรงนี้ ก็ได้นี่ว่า โอเคไปผมว่ากลับมาดีกว่านะฮะอุ้ยติดแล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วโอ้โหพิษอย่างแรง แรงมาก ตายห่าปะเนี่ยโอ้โห ลดประมาณสามสิบมั้งนะครับผมเมื่อกี้โดนครั้งเดียวนะนะ โอ้โหอย่างแรงเอาชนซีมอนอีกแล้วนะฮะชนบูมเมอร์เนี่ยเออมันชื่อบูมเมอร์นี่เราต้องเรียกชื่อมันนะฮะ อ่าทางขึ้นตรงไหนฟ้าทางขึ้นตรงนี้ใช่ไหมไปเลยดีกว่านะครับผม เราไม่จำเป็นต้องมาสำรวจอะไรแล้วเพราะว่าท่านเนี้ยไม่มีอะไรนะฮะผมก็ลองสำรวจไปหมดแล้วนะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกไปกันดีกว่านะครับเออตอนนี้ผมก็ยังหากำมะถันไม่เจอท่านผู้ชม กำมะถันมันอยู่ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมต้องการ craft ของบางอย่างฮะที่เอามาไว้อัปเกรดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนี่อัปเกรดมูลของเรานะครับผมผมเรียกว่ามูลนะผมตั้งชื่อว่ามูลนั่นเอง เดี๋ยวอีกอ่าเจ้าหุ่นยนต์ผมจะตั้งชื่อว่าสัตว์นะครับผมนั่นแน่ที่อย่างเท่นะฮะไปดีกว่าอ๋อนั่นนั่น ขึ้นครับขึ้นครับไป กลับบ้านครับ น่าจะ ของน่าจะไม่ต้องหาอะไรอีกแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านแล้วก็ไปดูของที่ผมว่าจะพาทุกคนมา craft กันนะครับผมมันน่าจะเป็นของเอาไว้จบเกมมามั้งนะครับผมผมจะไม่ได้รีบ craft กันดีกว่านะครับผมน่าจะเอาไว้ craft หลังๆนู่นแต่ผมจะพาไปดูก่อนไงไปกลับบ้านกันครับ ฮ่าฮ่า เอาละนั่นไงบ้านของเรานี่ไงบ้านของเราผมทำการสร้างใหม่นะครับผมเอามาสร้างเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าที่เดิมรู้สึกมันจะแคบเกินไปเนี่ยท่านผู้ชมผมเลยทำการขยับมาตรงนี้นะฮะ แต่เราใช้แค่โซลาร์เซลล์นะครับผมเออแล้วก็มีเครื่องใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะฮะ ผมว่าผมขอจอดเรือไว้ก่อนก็แล้วกันน่าจะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ของเรือก็ผมก็หามาได้ประมาณนึงน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรของที่เรามีแต่ก่อนนะครับผมประมาณนั้นนะนี่ไงเดี๋ยวผมจะพาไปดู มันสร้างจากเครื่องนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่ามันคือมันคือมันคือแท่นในนั่นท่านผู้ชมมันคือแท่นจรวดนะฮะผมได้ได้มาจากใหญ่นู่นได้สูตรครับมาจากตรงนู้นนะครับผม โอเคมาดูกันครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันคือนี่ไงเนี่ย pocket เนี่ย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  craft ง่ายมากนะครับผมน่าจะ craft เสร็จแล้วก็น่าจะออกจากดาวดวงนี้ได้เลยนะครับผมผมว่าผมขอเอาไว้ที่หลังก็แล้วกันนะฮะในการสร้างนะครับเดี๋ยวเหลือแต่หุ่นยนต์เนี่ยผมยังไม่ craft นะผมขี้เกียจนะฮะ <laughs> ไม่ใช่หรอกขี้เกียจนะฮะ เอาละผมว่าจะผมจะพาทุกคนมาทำอะไร ผมลืมท่านผู้ชมเออลืมว่าจะมาดูเครื่องใหม่นี่หว่าเครื่องที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่นะ มันทำยังไงเนาะเฮ้ยนี่ไงเราเหลือห้องอ้าวไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ <laughs> ห้องนี้ไม่ใช่เดินตรงไปเลี้ยวขวาจะเป็นห้องผลิตพลังงานจากไอ้นี่นะผมนี่ผมทำการใช้เป็นแล้วท่านผู้ชมผมก็งงตั้งนานเนี่ยเครื่องบาคอนมันต้องใช้ห้องที่มันไม่มีอะไรเลยมันต้องเป็นห้องโล่งๆนะครับผมมันใช้พลังงานจากพืชนะฮะเอาพืชเนี่ยมาใส่ตรงเนี้ยนะครับผมมันก็จะผลิตพลังงานให้เรานะครับผมตอนนี้เรามีพลังงานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะฮะผมว่าผมอยากสร้างไอ้นี่มากๆเลยอ่ะมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันสร้างต้องสร้างห้องแบบไหนอ่ะต้องแบบห้องแบบนี้ได้ปะ เพราะว่าผมไม่อยากเปลืองพื้นที่นะฮะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้เอ้ยไม่ได้ว่ะ พื้นที่มันค่อนข้างใหญ่เพราะผมเอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ น่าจะเป็นเครื่องผลิตน้ำนะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดนั่นเองนี่ครับ เครื่องอีกเครื่องหนึ่งเอ้าเราสแกนมาแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยเครื่องเนี้ย วัด ไม่รู้แฮะ <laughs> เหมือนเราสแกนมาแล้วไม่ใช่เหรอ น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ อ๋ออ๋อโอเคครับผมท่านผู้ชม มันต้องใช้มันต้องสแกนสามเครื่องโอเคท่านผมสแกนมาแล้วแต่ว่าก่อนอื่นผมว่าเราทำไอ้นี่ก่อนดีกว่านะครับผมเครื่องน้ำนะครับผมเราจะมีน้ำกินตลอดปีนั่นเองมันต้องการอะไรเอ่ยต้องการทองแดงใช่ไหมรวดทองแดงแล้วก็แอนโจโรแอนโจโรทำไงวะ aerogel ท้ายนี่กับไอ้นี่ใช่ไหมถ้าเราจะไม่ผิดนะครับ โอ้มีปลาให้เราย่างด้วยย่างไปก่อนแล้วกันนะฮะเราจะได้มีอาหารเอาจริงๆผมไปกินไอ้เจ้าผลไม้นั่นได้เยอะนะฮะ ไอ้เจ้าผลไม้ที่เราปลูกห้องห้องไหนห้องนี้มั้ง <laughs> ลืมนะฮะแล้วก็อย่ากินครับยำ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 อร่อยอร่อยอร่อยนี่ไงใช่จริงๆด้วย อุตส่าห์ไปหาเก็บมาแทบเป็นแทบตายน้ำหูน้ำตาแทบกระเด็น แล้วก็วางเลยใช่ไหม ชิบ วางตรงนี้เลยก็แล้วกันปรึ๊บ ชวับชวับ สร้างมาครับ water flow revolution machine เนี่ย ยังไงต่อวะเนี่ย เอานี่เหรอใส่เข้าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่แฮะแสดงว่ามันน่าจะ รอมัน นะฮะอ๋อนี่ไงนี่ไงมันคือขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม water อ๋อจะได้เกลือกับจะได้น้ำนะฮะจะได้เป็นเครื่องสกัดแสดงว่าสกัดน้ำทะเลนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เป็นน้ำทะเลมันจะสกัดเกลือออกจากน้ำนะผมให้เป็นน้ำธรรมดานั่นเองอ๋ออย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นเราน่าจะต้องรอไปนะครับผมเอ้ยเอาจริงๆท่านผู้ชมผมว่าผมสร้างห้องแยกก็ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็วางไอ้นี่ให้มันเต็มห้องไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยวางสักสองสามเครื่องเนี่ยอุ้ยแต่มันโอ้โห มันดูดพลังงานเยอะมากท่านผู้ชมดูดิพลังงานแบบลดขึ้นลดขึ้นอ่ะถ้าเราสร้างสักสองเครื่องก็น่าจะโอเคนะฮะ ผมว่า เฮ้ยนี่ไงมันสร้างติดกันได้แต่ห้องห้องนี้มันจะรกว่ะท่านผู้ชมผมว่าเราต้องสร้างแอนเจโรเอลโรเจลเพิ่มนะครับผมไม่ใช่แอนเจโรโอ้โหผมติดชิบหายเลยตอนนี้แล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็นลวดเออแล้วก็ลวดแล้วก็ลวดแล้วก็ทองแดงสองโอเคประมาณนี้ใช่ไหมน่าจะใช่แหละถ้าเราจำไม่ผิดนะครับ ครับไปครับ แล้วก็คราฟไปฮะเฮ้ยพลังงานลดเร็วจังวะ แสดงว่าไอ้นั่นหมดนะเนี่ยท่านผู้ชม เครื่องนี้เรามีแล้วเครื่องยิงเรามีแล้ว อาหารเรามีแล้ว เครื่องนี้ผมคราฟมาแล้วไม่มีหาอะไรเลยท่านผู้ชม <laughs> มันไม่มีหาอะไรเลยเดี๋ยวเราต้องรื้อเครื่องนี้ทิ้งด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปสร้างตรงนู้นไง โอเครื้อทิ้งนะครับไม่เป็นไร แล้วก็ห้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เราต้องสร้างบันไดด้วย บันไดวางไงวะเนี่ย อ๋อบันไดขึ้นตรงไหนก็ได้เหรอท่านผู้ชม อ๋อ ไม่จำเป็นต้องขึ้นกลางห้องก็ได้ท่านผู้ชม มันสามารถขึ้นอ่าด้านล่างด้านข้างที่ตรงนี้ก็ได้โอโอเคโอเคโอเค ด้านผมว่าผมเอาขึ้นด้านข้างตรงนี้เลยไหมเพราะว่าเอ้ยไม่เอาเอากลางห้องเลยดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องสร้างอะไรขอบขอบขอบของอ่าห้องด้วยนะครับผมด้านขอบขอบของห้อง โอเคสร้างไปครับหนึ่งเครื่อง เร็วช้าจังวะ อึ๊บโอเคหนึ่งเครื่อง มาเครื่องที่สองเฮ้ยเราสร้างติดติดกันกันเลยก็ได้นะเนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหมมันสร้างติดกันได้นะคุณผู้ชม อ่ะสร้างติดกันไปเลยนะฮะสองเครื่อง วางไปครับ ชิปเฮ้ยเอาสามเครื่องเลยนะ ไอ้นี่เหลือปะไทเทเนียมเหลือปะ ถ้าไทเทเนียมเหลือผมสร้างอีกเครื่องหนึ่งเลยนะเนี่ย อุ้ยแต่มันกินพลังงานไปเนี่ยเอ้ยไม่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 อ่ะ ไปเรามาสร้างอีกเครื่องหนึ่งกันไปไป <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะสร้างมันอีกเครื่องหนึ่งกันแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปดู ไอ้นี่ด้วยนี่ครับเพราะว่าผมน่าจะต้องเติมพลังงานด้วยรู้สึกพลังงานจะหมด เอ้าไม่ใช่นี่ทำไมพลังงานมันลดเร็วจังอะ แป๊บเดียวมันลดพวบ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 เลยอะไอ้เครื่องหานี่มันกินไฟเหรอน่าจะใช่นะฮะ โอเคเตรียมของมา มาแล้วเราได้ของมาครบแล้วนะครับผมมาสร้างอีกเครื่องหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วเราต้องสร้างให้มันคุ้มหน่อยนะครับผมเราจะได้มีน้ำกินแบบตลอดปีนั่นเองเราจะได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรยุ่งยากในการไปหาของมาครับนั่นเองนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าทำไมมันได้เกลือเยอะจังวะ <laughs> นะฮะเอาล่ะผมว่าผมจะสร้างเครื่องประมาณนี้แล้วผมก็จะวางเป็นกล่องไว้ตรงนี้นะครับผมวางตรงนี้นะฮะไว้เอาไว้เก็บนะครับประมาณนั้นนะฮะเอ้ยเดี๋ยว เรามีกระจกปะผมอยากทำเป็นกระจกหรือเกินนะฮะแต่ไม่เอาดีกว่าปล่อยไว้ก็แล้วกันนะครับผม <coughs> เออผมอยากทำ เออท่านผู้ชมผมอยากทำห้องนอนจังวะแต่ผมว่าผมจะไม่เอาตรงนี้เดี๋ยวผมน่าจะต้องทำแยกไปอีกนะฮะเพราะว่ามันน่าจะทำได้แค่นี้นะครับตรงนี้ก็โรงงานไฟฟ้ารู้สึกว่าไฟฟ้าจะไม่พอแล้วนะครับผมรู้สึกว่าจะลดเร็วมากดูดิดูดิเห็นไหมเห็นเลขอ่าพลังงานทั้งหมดไหมลดแบบหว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 บเลยนะฮะลดเร็วแบบเร็วมากนะฮะเร็วแบบเร็วสุดๆกล่องเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เก็บของเยอะๆหน่อยนะครับผมชั้นล่างก็จะเป็นห้องนี้จะเป็นห้องครับของนั่นเอง เราก็ต้องมีของเยอะนิดนึงนะฮะผมก็ทำการเก็บมาได้สักระยะหนึ่งนะครับผมเก็บทีโอ้โหน้ำหูน้ำตาแทบกระเด็นนะฮะกว่าจะเก็บมันได้นะท่านผู้ชมมันไม่ใช่เก็บง่ายๆนะมันต้องออกไปข้างนอกนู่นแล้วก็ค่อยๆมาเก็บนะฮะ อ๋อตรงนี้จะมีแบตเตอรี่นะครับผมผมยังไม่ได้ชาร์จนี่นะลืมชาร์จได้ยังไงนี่ เราต้องการครับไอ้นี่แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้นะครับผมในวันนี้นะ ดูสิว่าใช้ของอีหยังบ้างเนาะ เฮ้ยอย่าออกมาที่เฮ้ย ใช้อีหยังมากเนาะชุดพราวใช้นี่สองไอ้แท่งพลาสติกนี่แหละมันหายากท่านผู้ชมกว่าจะหาได้ มันต้องใช้สิบอันเลยนะไอ้แท่งนั้นอ่ะมันใช้ทั้งหมดสิบนะครับผมกว่าเราจะหาได้ครบสิบมันก็หาไม่ไม่ได้หายากหามันหาง่ายแหละแต่มันใช้เยอะไงผมขี้เกียจไปหานั่นเองประมาณนั้นนะครับ เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพาทำอะไรก็มาติดตามรับชมกันนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเราสร้างห้องไอ้นี่เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะรอทาน้ำนั่นเองนะครับผมวันนี้ bye bye ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม bye bye ครับเจอกันครับผม